สา
สี่บวกหก
มสี่
หนูว่าสี่
ได้แปด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไป
สิบบวก
แปดบวกสอง
ไม่ สี่บวกหกได้สิบใช่ไหมสิบระบายสีน้ำเงิน
ได้สอง แท่น
แม่หนูระบายผิดหนูใช้สีน้ำเงินมาทับ
สีอะไรอะคะลูก
สีน้ำเงิน
ได้ค่ะ
ต่อไปเจ็ดบวกสองไปอีกสอง
สิบสามบวกเจ็ดถึงเจ็ด
ได้เก้า
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบให้ระบายสีดำ
เก่งมากครับ
นอนู